สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยในช่วงของ Innovative News นะคะ ช่วงที่จะมาบอกเล่า 90 คุณเกี่ยวกับข่าวสารทางด้านเทคโนโลยีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับข่าวจากยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft นะคะ แว่วมาว่าทางยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft เองจะเปิดตัว Windows Blue หรือ Windows 9 ในกลางปี 2013 นี้ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกจากยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft แว่วๆมาว่าทาง Microsoft จะเปิดตัวเจ้า Windows Blue หรือ Windows 9 กลางปี 2013 นี้ สงสัย Microsoft จะเริ่มเดินเกมเรื่องสื่อบ้าง หลังจากที่ในปี 2012 พื้นที่สื่อออนไลน์ถูก Apple ชิงส่วนแบ่งไปตลอดทั้งปี ล่าสุดมีข่าวว่า Microsoft จะเปลี่ยนกำหนดการอัปเกรดระบบปฏิบัติการจากปลายปีเป็นกลางปี เริ่มต้นที่ OS รุ่นถัดไปที่มีโค้ดเนมว่า Windows Blue หรือ Windows 9 ที่มีกำหนดการเปิดตัวประมาณกลางปี 2013 จากแหล่งข่าวผู้ใช้ไอทีที่ใช้ชื่อในกระทู้ว่า เมซี่ บนเว็บไซต์ PC Beta ที่เคยเปิดเผยข่าวอย่างไม่เป็นทางการสำหรับ OS ใหม่ของ Microsoft ที่ใช้ชื่อว่า Windows Blue หรือ Windows 9 ได้โพสต์ข้อความว่าระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่จะเพิ่มออปชันในการปรับแต่งไทล์ของ app ได้แบบเดียวกับ Windows Phone 8 และจะยังคงเก็บมุมมองของการใช้งานในโหมดเดสก์ท็อปไว้เหมือนเดิม แต่จะยังมีการตัดองค์ประกอบที่ผู้ใช้หลายคนคุ้นเคยออกไปจากเดสก์ท็อปด้วยเช่นกัน อย่างเช่น Taskbar ที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอการใช้งานในโหมดนี้ หลังจากที่เอาปุ่ม Start ออกไปแล้ว ใน Windows 8 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมุมมองของ Metro UI กับ Desktop จะคล้ายคลึงกันมากขึ้น งานนี้ดูเหมือน Microsoft จะพยายามถอด Desktop Mode ออกไป เพื่อให้เหลือเพียงแค่ Metro UI เพียงอย่างเดียวในอนาคต แหล่งข่าวที่ใช้นามว่าเมซี่ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยว่า Windows Blue หรือ Windows 9 จะใช้แกนการทำงานหลักเวอร์ชันใหม่ หรือ Kernel 6.3 ซึ่งจะทำให้ระบบการทำงานทั้งหมดดีขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม คงจะเร็วไปหากจะสรุปว่า รายงานข่าวทั้งหมดเกี่ยวกับ Windows Blue หรือ Windows 9 ที่มีการเปิดเผยในช่วงที่ผ่านมา จะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่ข่าวลือ อย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นถึงโจทย์ใหญ่ที่ Microsoft ต้องพยายามอย่างหนัก นั่นก็คือการเปลี่ยนให้ผู้ใช้ส่วนใหญ่หันมาใช้ Metro UI และพอใจกับประสิทธิภาพการทำงานของ OS จะเป็น Windows 8 หรือเวอร์ชันใหม่ เพราะไม่เช่นนั้นผู้ใช้ก็จะยังคงยึดติดอยู่กับ Windows 7 ตราบนานเท่านาน เช่นเดียวกับกรณีที่เกิดขึ้นกับ Windows XP ข่าวที่ 2 iPhone 5s จะมาเมื่อไหร่ น่าใช้หรือเปล่า ในขณะที่ใครหลายๆคนกำลังรอคอยการมาของ Samsung Galaxy S4 ในงาน Mobile World Congress 2013 ที่จะจัดขึ้นในกรุงบาร์เซโลนา ประเทศสเปน ในวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์ปีนี้ ในขณะเดียวกันผู้ใช้อีกส่วนหนึ่งก็ยังคงแอบลุ้นว่า Apple จะออก iPhone 5s มาสกัดดาวรุ่งในตลาดจากแดนกิมจิในช่วงเวลาเดียวกันหรือไม่ ด้วยการแข่งขันของตลาดที่ร้อนแรงของมือถือ โดยมี Samsung ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้บริโภคจน Apple เริ่มรู้สึกได้ ซึ่งในที่ผ่านมานั้น แตะเบรกดาวรุ่งพุ่งแรงด้วยการยื่นฟ้องร้องเรื่องสิทธิบัตรไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร การเร่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งตามรายงานข่าวล่าสุดนั้น iPhone 5s จะออกก่อนวาระปกติ หรือพูดง่ายๆก็คือเราจะได้มีโอกาสใช้ iPhone 5s กันใน 3-6 เดือนข้างหน้า หรือพูดง่ายๆ หลัง iPhone 5 ทำตลาดไม่กี่เดือนเท่านั้น หันกลับมาดูการแข่งขันที่เกิดขึ้น เป็นที่ทราบกันดีว่า iPhone 5 เกิดมาเพื่อดับรัศมีของ Galaxy S3 ซึ่งก็ถือว่าได้ผลพอสมควร แต่ Samsung เองก็มีไม้เด็ดที่ปล่อย Note 2 ออกมาเขย่าตลาดได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดึงกระแสความสนใจจากผู้บริโภคได้ไม่น้อย และเป็นหนึ่งใน smartphone เรือธงที่ทำให้ Samsung กลายเป็นบริษัทผู้ผลิตมือถือและ smartphone อันดับหนึ่งของโลก เบียดโนเกียไปได้เป็นผลสำเร็จ สำหรับข่าวที่ 3 Fortinet แนะจับตา 6 ภัยเสี่ยงคุกคามเครือข่าย FortiGuard Labs เผยแนวโน้มภัยคุกคามเครือข่ายปี 2013 ที่น่าจับตาบน IPv6 และรวมถึงการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ ชี้ว่าอาชญากรพัฒนาความสามารถเจาะข้อมูลและรหัสได้ฉลาดขึ้น เมื่อเร็วๆนี้ FortiGuard Labs จาก Fortinet ผู้นำอุตสาหกรรมความปลอดภัยเครือข่ายได้เปิดเผยแนวโน้มภัยคุกคามเครือข่ายปี 2013 ที่ควรจับตามอง 6 ประเภท ได้แก่ 1. APT ซึ่งมุ่งเป้าหมายเป็นรายบุคคลทางโมบาย โดย APT หรือ Advanced Persistent Threat คือประเภทหนึ่งของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ที่มีเป้าหมายเพื่อโจมตีเหยื่อที่มีข้อมูลสำคัญ มีเป้าหมายที่แน่ชัด โดยใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้การโจมตีสำเร็จผล และที่ค้นพบล่าสุด เช่น โทรจันสตั๊กเน็ต เฟรม และเกา ในปี 2013 คาดว่ารูปแบบการโจมตีแบบ APT จะมุ่งโจมตีที่มีเป้าหมายที่เป็นคนดังที่ร่ำรวย มีชื่อเสียง ผู้บริหารระดับ CEO และนักการเมืองที่มีชื่อเสียง เมื่อแฮกเกอร์ได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว มักจะค่อยๆถอนมัลแวร์ออกจากอุปกรณ์นั้นอย่างเงียบๆ ก่อนที่เหยื่อจะรู้ตัว จึงทำให้คาดการณ์ได้ยาก เนื่องจากเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น เหยื่อมักไม่ได้แจ้งข่าวให้ชัดเจน เนื่องจากเห็นว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ อย่างไรก็ตาม แฮกเกอร์มักมองหาข้อมูลสำคัญที่นำมาก่ออาชญากรรมภายหลัง อาทิเช่น การขู่กรรโชก การขู่เปิดโปงหากมิจ่ายเงินให้ตามต้องการ 2. การพิสูจน์ตัวตนสองด้าน จะเข้ามาแทนที่การถามพาสเวิร์ดเพียงครั้งเดียว โดยการพิสูจน์ตัวตนก่อนการเข้าระบบด้วยวิธีการถามพาสเวิร์ดเพียงครั้งเดียวจะหมดไป และถูกการพิสูจน์ตัวตนสองด้านเข้ามาแทนที่ เนื่องจากในปัจจุบันมีทูลที่สามารถดาวน์โหลดได้อย่างง่ายๆ ที่ช่วยในการหารหัสผ่านได้ภายในไม่กี่วินาที เช่น หากแฮกเกอร์ใช้ทูลในการเจาะหารหัสผ่านจากคลาวด์และจ่ายเงินเพียง 20 เหรียญสหรัฐ จะสามารถป้อนรหัสได้ถึง 300 ล้านรหัสที่ต่างกัน ได้ในเวลาเพียงแค่ 2 นาที ยิ่งกว่านั้น แฮกเกอร์สมัยนี้มีความเชี่ยวชาญมาก สามารถเจาะหารหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรและตัวเลขที่ซับซ้อนได้ในระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมง เป้าหมายที่เป็นที่ต้องการมักเป็นข้อมูลสำคัญในดาต้าเบส และ Wireless Security ผ่านบริการคลาวด์ Fortinet คาดว่า ปีหน้าองค์กรจะให้พนักงานและลูกค้าติดตั้งระบบการพิสูจน์ตัวตนสองด้าน เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เป็น และสิ่งที่มีเมื่อต้องใช้อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือเข้ามาทำธุรกรรม ถึงแม้เราจะได้เคยเห็นว่าในปี 2011 บอตเน็ตซิสโมสามารถแฮ็กอุปกรณ์ Android และโทเค็น Secure ID ของ RSA ได้สำเร็จ ถึงแม้ใช้วิธีการพิสูจน์ตัวตนสองด้านแล้วก็ตาม แต่วิธีนี้ยังเป็นวิธีที่นิยมสำหรับระบบออนไลน์อยู่ต่อไป 3. มุ่งโจมตีการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์กับอุปกรณ์ หรือ Machine to Machine หมายถึงเทคโนโลยีที่อนุญาตให้อุปกรณ์ในระบบตามสายและไร้สาย ได้สื่อสารกันด้วยศักยภาพความสามารถที่เท่ากัน อาจเป็นตู้เย็นสื่อสารกับเซิร์ฟเวอร์ เพื่อเตือนให้เจ้าของบ้านซื้อนมและไข่ อาจเป็นกล้องที่สนามบินถ่ายภาพผู้เดินทางและสื่อสารกับดาต้าเบสเพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรม หรือเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ให้ออกซิเจนกับผู้ประสบอุบัติเหตุ และยังสามารถส่งสัญญาณเตือนถึงระดับการเต้นของหัวใจที่ต่ำลงให้กับทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลได้ ในขณะที่มีความพยายามที่จะพัฒนา M2M เพื่อลดความผิดพลาดของมนุษย์ แต่ก็ยังมีวิธีการพูดถึงการสร้างความปลอดภัยที่ดีที่สุดให้กับระบบ M2M นี้ คาดว่าปีหน้าเราจะได้เห็นการแฮ็ก M2M ครั้งแรก และน่าจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เช่น อุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกการพัฒนาอาวุธ โดยมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นการให้ข้อมูลที่สามารถบิดเบือนการทำงานของ M2M และทำให้เครื่องหนึ่งทำให้ผิดข้อมูล จึงสามารถสร้างช่องโหว่และเข้าโจมตีที่จุดเสี่ยงนี้ 4. พฤติกรรมหลีกเลี่ยงแซนด์บ็อกซ์มากขึ้น Sandboxing คือวิธีการให้การกรองแยกโปรแกรมและแอปพลิเคชัน จึงไม่สามารถโอนโค้ดที่แปลกปลอมเข้ามาได้ เช่น การอ่านจากเอกสารไปยังระบบปฏิบัติการ โดยมีผู้ค้าหลายราย เช่น Adobe และ Apple ได้ใช้วิธีการนี้ เมื่อมีเทคโนโลยีแล้ว แฮกเกอร์มักจะหลีกเลี่ยงไป ซึ่ง FortiGuard Labs เคยเห็นการรุกรานดังกล่าวในแซนด์บ็อกซ์ของอุปกรณ์เสมือน อาทิเช่น ในช่องโหว่ของ Adobe Reader X มาแล้ว และในปีหน้าคาดว่าจะเห็นรหัสแบบใหม่ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงแซนด์บ็อกซ์ โดยใช้เฉพาะกับอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยและอุปกรณ์มือถือ 5. บอทเน็ตคุกคามข้ามแพลตฟอร์ม ในปี 2012 FortiGuard Labs ได้ติดตามโมบายบอทเน็ต เช่น Zismo และพบว่ามีคุณลักษณะและการทำงานคล้ายบอทเน็ตของเครื่อง PC ในปีหน้านี้ คาดว่าจะได้เห็นรูปแบบใหม่ของภัย Denial of Service หรือ DoS ที่คุกคามทั้งเครื่อง PC และอุปกรณ์มือถือในเวลาพร้อมกัน เช่น เครื่อง PC และอุปกรณ์มือถือที่ใช้เซิร์ฟเวอร์การควบคุมคำสั่ง Command and Control เดียวกัน จะเกิดการติดเชื้อและจู่โจมโปรโตคอล รวมถึงกระทำเหมือนกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งยิ่งทำให้บอทเน็ตนั้นแพร่กระจาย แต่เดิมบอทเน็ตทำงานแยกกัน เช่น บนเครื่องคอมพิวเตอร์และระบบปฏิบัติการบนมือถือเช่น Android ปัจจุบันจะกลายเป็นบอทเน็ตที่สามารถปฏิบัติการข้ามแพลตฟอร์มได้ 6. มัลแวร์บนโมบายจะโตไล่ตามมัลแวร์บนเดสก์ท็อปและแล็ปท็อป ในอดีตผู้ผลิตมัลแวร์จะผลิตมัลแวร์เพื่อมุ่งโจมตีเดสก์ท็อปและแล็ปท็อป เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่มีจำนวนมาก ในปัจจุบันจะผลิตมัลแวร์ทั้งบนโมบายและบนเดสก์ท็อปและแล็ปท็อป โดย FortiGuard Labs ได้พบตัวอย่างมัลแวร์บนโมบายกว่า 50,000 ชนิด ในขณะที่บน PC มีนับล้านล้านชนิด อย่างไรก็ตาม นักวิจัยสังเกตเห็นว่าจำนวนของมัลแวร์บนโมบายมีอัตราเติบโตขึ้นมาก เนื่องจากมีจำนวนมือถือใช้งานเพิ่มมากขึ้นยิ่งกว่าแล็ปท็อปและเดสก์ท็อปนั่นเอง